สวัสดีค่ะ แฟนคลับที่รักทุกท่าน วันนี้ก็เอาสรุปนะคะ สรุปเลขเด่นจากหนังสือมหาลาภมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะคะ เลขเด่นของหนังสือมหาลาภงวดวันที่ 16 มีนาคม 2566 เลขเด่นเลขหน้าปกนะคะก็คือ เลข 5 เลข 5 แล้วก็เลข 4 นะคะ วันนี้ก็ลองสรุปจากเลขมหาลาภดูว่าท่านมีความคิดตรงกันหรือไม่นะคะ เดี๋ยวเรามาดูเลขข้างในของหนังสือมหาลาภก่อนนะคะ แล้วตอนท้ายก็จะสรุปให้ท่านผู้ชมได้ดูกันว่างวดนี้เลขสรุปของหนังสือมหาลาภตรงกันหรือไม่ ตรงกันหรือไม่ ท่านมาดูกันนะคะ อันนี้เลขเด่นรางวัลที่ 1 นะคะ ที่วงไว้นะคะ ก็คือเลขเด่นนะ ความน่าจะเป็น น่าจะเป็นหรือไม่นะคะ หลักร้อยเด่น 7 เด่น 9 หลัก 8 เด่น 8 เด่น 4 หลัก 10 เด่น 8 เด่น 4 แล้วก็หลักหน่วยเด่น 6 กับ 5 สังเกตดูเลขบนจะซ้ำกันก็คือ อันนี้เลขบนล่างนะคะ เลขก็คือเลข 9 เลข 9 นะคะ อันนี้คือจะเอาเลขเด่นของหนังสือมหาลาภมาสรุปให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะคะ เมื่อกี้นี้ก็สนทนากันเรื่องความน่าจะเป็นนะคะ ของหนังสือมหาลาภ แต่ว่าอาจารย์ฟ้าประทาน ฟ้าประทานนี้เด่น 6 ไม่ อ๋อ ขออภัยค่ะ เด่น 0 นะคะ เด่น 0 เด่น 0 แล้วก็เด่น 6 นะคะ ฟ้าประทาน เด่น 0 เด่น 6 ฟ้าประทาน คัมภีร์หวยเด่นนะคะ เด่น 4 เด่น 5 นะคะ เด่น 4 เด่น 5 คัมภีร์หวยเด่น 4 เด่น 5 นะคะ เรามาดูหน้าต่อไป เมื่อกี้นี้ เลขผีบอกเด่น 8 นะคะ เด่น 8 แล้วก็เด่น 1 นะคะ เลขผีบอกเด่น 8 แล้วก็เด่น 1 ต่อไป ธงชัย มหาเลขธงชัยนั้นเด่น 1 กับ 9 นะคะ เรามาดูกันนะคะว่า เจ้าพ่อมหาลาภเด่น 3 รอง 5 แล้วก็ 8 นะคะ มาเจ้าพ่อมหาลาภ เรามาดูเลขฟันธงนะคะ เอาเหล็กไหลก่อนนะคะ แล้วค่อยไปดูเลขฟันธง เหล็กไหล 7 กับ 8 นะคะ เหล็กไหลเลขเด่นก็คือเลข 7 กับเลข 8 ฟันธงที่เลข 5 กับเลข 7 นะคะ ฟันธงที่เลข 5 กับเลข 7 ฟันธงที่เลข 5 กับเลข 7 นะคะ แล้วเรามาดูหน้านี้ เส้นทางรวยเด่น 3 นะคะ เลขเหนือเซียนเด่นเส้นทางรวยเด่น 5 นะคะ เลขเหนือเซียนเด่น 3 พ่อแก่เด่น 6 แล้วก็ 1 อาจารย์สถาพร เทพสถาพรเด่น 2 กับ 5 ฟันธงที่เลข 7 นะคะ มหารวย อันนี้ก็คือเลขด่วนก็คือเลข 6 นะคะ ฟ้าสั่งรวย 8 นะคะ เราจะเอาเลขเด่นพวกนี้นะ มาสรุปให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะคะ สังเกตดูหน้านี้จะเด่น 5 มี 2 ตัว นอกนั้นก็อย่างละ 1 ตัวนะคะ อย่างละ 1 ตัว แล้วก็มี 8 2 ตัว นี้เด่น 8 แล้วก็เด่น 8 นะคะ เรามาดูเลขสรุปที่สรุปให้นะคะ นี่ค่ะ เลขหน้าปกเด่น 5 กับ 4 ฟ้าประทาน ฟ้าประทานเด่น 6 กับ 0 นะคะ ฟ้าประทานเด่น 6 กับ 0 เลขผีบอกเด่น 8 กับ 1 มหาเลขธงชัยเด่น 1 กับ 9 นี่ธงชัยเด่น 1 กับ 9 เจ้าพ่อมหาลาภเด่น 3 5 8 นะคะ เจ้าพ่อมหาลาภเด่น 3 5 8 เลขเหล็กไหลเด่น 7 กับ 8 นะคะ ฟันธงที่เลข 5 กับ 7 แล้วก็อาจารย์ประสิทธิ์เด่น 02 แล้วก็ 6 นะคะ เส้นทางรวย 5 เหนือเซียน 3 พ่อแก่ 6 กับ 1 ฟันธงที่เลข 7 อาจารย์เทพสถาพรเด่น 2 กับ 5 นะคะ แล้วก็ฟ้าสั่งรวยนั้นเด่น พอเอามาสรุปนะคะ เอามาสรุปเลขเด่นของหลายสำนักนะคะ เอามาสรุปเลข 5 นี้จะเด่นมากที่สุดนะคะ นี่วงกลมไว้ 1 ตัว 2 ตัว 3 ตัว 4 ตัว 5 ตัว 6 ตัวอย่างนี้นะคะ เลข 5 เลข 5 เด่นอยู่ 6 ตัว ก็เลยเอามาสรุปนะคะ มาสรุปเลข 5 เด่นอยู่ 6 ตัว สรุปแล้วก็จะได้มาเลขสรุปงวดวันที่ 16 นะคะ เลขมหาลาภงวดวันที่ 16 เดือน 3 ก็คือเดือนมีนาคม 2566 เลขเด่นก็คือเลข 5 เด่นสุดนะคะ รองมาก็คือ 6 และก็ 8 นะคะ อันนี้เด่นเท่ากัน และก็สุดท้ายก็คือเลข 7 นะคะ 7 นี้จะมี 3 ตัวนะคะ 7 นี้มี 3 ตัว 1 2 แล้วก็ 3 ส่วน 6 ที่เป็นกากบาทก็มี 1 2 3 4 6 นั้นมีอยู่ 4 ตัว ส่วน 5 นั้นมีอยู่ 1 เรามาดูเลข 5 นะคะ กลมๆ 1 2 3 4 5 6 นะคะ เลขเด่นจากหนังสือมหาลาภ 5 นั้นเด่นอยู่ 6 สำนักนะคะ ส่วน 8 นั้นเด่นอยู่กี่สำนักเรามาดูกัน 1 2 3 4 4 สำนักนะคะ ก็เลยสรุปได้อย่างเด่นแบบนี้นะคะ ท่านชอบตัวไหน ถ้าท่านชอบเด่น 5 ก็จะมี ถ้าออกมา 5 นะคะ ก็จะมีอะไรล่ะ มี 53 52 57 58 นะคะ แต่ว่าถ้ามี 8 ก็จะมี 82 85 87 แล้วก็ 83 หรือจะเป็น 85 58 7 58 นะคะ เป็นข้อมูลรางวัลที่ 1 ของ หนังสือ ขวัญใจคนจนนะคะนี่เอามาให้ดู แต่ว่าท่านไม่ชอบอันนี้ท่านก็ผ่านนะคะ เรามาดูเลขเด่นของมหาลาภ ท่านชอบหรือไม่ ฝากกดไลค์กดติดตามให้หน่อยนะคะ จะได้ไม่พลาดงวดต่อไป งวดนี้ก็ขอขอบพระคุณมากๆนะคะ ที่ท่านกดไลค์กดติดตาม ก็ขอให้ท่านจงโชคดี จงโชคดีนะคะ ขอให้ท่านถูกหวย ถูกสลากกินแบ่งรัฐบาล ขอให้ท่านจงเจริญในหน้าที่การงาน กราบขอบพระคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ